อ่อมเนื้อใส่ผักกวางตุ้ง ผักกาดขาว ใส่ข้าวคั่วนิดนึงเด้อ สูตรกันเอง สูตรไผสูตรมัน มักไผมักมัน ใส่คุณตู่ลงไป เป็นอันว่าสิ้นสุด เสร็จสิ้น นี่นัวหอม หอมเป็นตาหน่ายแซ่บ นี่ใส่ข้าวคั่วนิดนึง สูตรนี้ได้มาจากหลายๆ จังหวัด เอามารวมกัน สูตรนี้เอามารวมกันเลยนะ อันนี้เสร็จแล้ว อายห่วยๆ เลย ใส่กวางตุ้ง ใส่ข้าวคั่ว แซ่บ แซ่บไผแซ่บมันเด้อ มักไผมักมัน อายหวนๆ เนี่ย ข้าวต้มไข่ อันนี้ของหลาน ไม่ใส่หมูนะ เขาไม่ชอบหมู รากผักชีก็ใส่ให้มันหอมเฉยๆ ที่จริงเราใส่รากต้องโอเนาะ มันจะหอมกว่า แต่ไม่มี เราใส่รากผักชีดีกว่า นัวมาก ทั้งนัวทั้งหอม ทั้งหอมทั้งนัว พูดแล้ว พูดแล้ว หม้อลอย ไฟแห้ง ไฟแห้งใช่ไหม นี่ พริกผักคนเดียว พริกผักคนเดียว ก็อิ่มแค่นี้แหละ กินแค่นี้แหละ คนเดียว กินอะไรมากมาย วันหยุดกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนค่ะ ลวกผักอยู่ ข้าวต้มคุณหลานเต็มหม้อเลยคนเดียว นี่ของคุณหลาน ชิมกัน ชิมอีก นัว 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 ใส่หลายแซ่บหลายอีหลีตอนนี้ ใส่น้อยแซ่บน้อย มีอันเดียวเด้อ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ว่าซั่น ชิมอีกก่อน อันนี้ก็นัว นัวปลาร้า นัวปลาร้า ปลาร้านัว อันนี้น้ำพริกเนียเลยนี่ น้ำพริกเนีย ส่ำนี้แหละเนาะ ส่ำนี้แหละเนาะ กินแค่นี้ก็พอ คนเราไม่ต้องกินอะไรเยอะแยะ เฮ็ดหลายๆ ก็กินแค่อิ่ม ทำเยอะขนาดไหนก็กินแค่อิ่ม อิ่มแค่กิน แก๊สข่อยคือดังฟูๆ ว่ะ เหลืออีกเมนูหนึ่งอยู่เด้นั่น อีกหนึ่งเมนูยังไม่เสร็จ ทำให้เสร็จก่อน อยากกินแต่ทอดปลาเหรอวะ เอา ดู อันนี้ปลาแห้งนี่ ข้อยคือบ่มัก ข้อยว่ามันขิว ทำน้ำพริกได้พะนะ เพิ่นว่าเฮ็ดน้ำพริกปลาแห้ง แต่ข้อยบ่ชอบ แต่ข้อยไม่ชอบ ข้อยว่ามันขิว มันจะออกฉุนๆ เนาะ มันปลาสวายอะ ตักเอาเลย นู่นถ้วยมา แล้วใส่ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ก็มันรูดบ่ได้
ก็ตัวอื่นก็มีอยู่ บ่ทันได้ไปโพงกางเกงให้เขาอยู่ บัดนี้เอาหนังกระติก เว้ย ไม่ใช่ เอาหนังยางอะ ผูกมันไว้ ล่ามมันไว้ เดี๋ยวมันหนี อ่ะ
ทำเลย
แล้วเสียให้
ไม่เป็นไร มันอยู่แล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันร่วง มันรูดลงอีก
มันรูดลงไม่ได้
เมื่อกี้นี้มันรูดขึ้นบ่ได้ ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วทีนี้มันรูดขึ้นแล้วมันไม่ลง เอาถ้วยมาตักเอา ตักเอาไปเลย ไปกินเลย
ใส่ชุดนี้ไปหาหมอได้ไหม
แล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าสิใส่ขาสั้นขายาวก็หนาวปานนี้คือบ่ใส่ขายาวก่อน กลับมาค่อยใส่ตัวใหม่ ใส่ขายาวก่อน
เอาแค่นี้พอ
ห่อห้ากออกนั้นเออห่อห้ากออก
แม่อย่าพูดคำว่าห้า
<laughs> ตักไปคิดว่ากินให้หมดนะ
หมดอยู่แหละ
เดี๋ยวกระเพาะก็จะขยายไง
เป็นโรคเอวเคล็ด
โอ้ยตื่นขึ้นยามมื้อเช้าแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด มันต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้ามา เราต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงแสดงว่าต้องไปซื้อผักมาตุ๋นอีกแล้ว ผักขาดบ่ได้เด้อผัก เราต้องมีผักกินกับน้ำพริก น้ำพริกเฮียนหลังนี้ก็ขาดบ่ได้ ต้องมีทุกเวลาน้ำพริก ถ้าบ่มีน้ำพริกก็คือจั่งบ่ได้กินข้าวนี่ พริกผัก แต่ใจอะชอบกินน้ำพริก น้ำพริกอิหยังก่อ ป่นปลาทูอะแซ่บ ข้อยมักแบบนั้นมากกว่า ป่นปลาทู กินกับผักสดผักลวกแซ่บคือเก่า แบบนี้ก็แซ่บเด้อ อื้อหือ ชุดหน้าตาบ้านๆ แต่ไม่น่าทานดอก แซ่บไผแซ่บมันเนาะ มักไผมักมัน อร่อยเรีย